แกงเลียงหัวปีใส่ปลากระป๋อง บันหัวปีนะครับ หัวปีนี่ก็เราเอาแต่กาบมันนะครับดอกมันไม่เอาดอกมันผมว่ามันฝาด เดี๋ยวมาซอยหัวปีครับผม และนี่ก็คือเครื่องปรุงสำคัญ เราต้องเอาลงไปคั่วในหม้อก่อนนะครับ เคล็ดลับเลยนะครับอันนี้ เราต้องไปคั่วในหม้อก่อนครับให้มันให้มันหอมครับ คั่วให้หอมก่อนแล้วค่อยใส่น้ำมันจะได้อรรถรสยิ่งขึ้นครับผม พอควันเริ่มขึ้นแล้วก็ เอาไปใส่น้ำครับผม เดี๋ยวจะเมาซะก่อน เครื่องปรุงก็ หอมกะปิ ข่าตะไคร้กระชาย ใส่เครื่องปั่น ไม่ต้องตำให้เมื่อย ใส่เครื่องแกงลงในหม้อ ที่มีสุดยอดน้ำซุปที่โคตรอร่อยอยู่ในนี่ ปรุงรสชาติด้วยเกลือ และผงปรุงรส กลมกล่อม สุดท้าย ใบแมงลัก ผมชอบแบบเยอะๆครับผม พอเสร็จแล้วเราก็ลองเอามาให้เพื่อนเราชิมนะครับ ลองลองดูนะครับว่าเพื่อนเราชิมแล้วจะเป็นยังไง จะรสชาติใช้ได้ไหม
กูชิมเอง
อ่า ลองดูครับอ่าอ่าลองดูครับ
อันนี้คืออันนี้คืออะไรคะ
แกงเลียงหัวปี
แกงเลียงหัวปีอันนี้หัวปีที่ได้จากท้ายสวนนะคะเดี๋ยวจะทำการชิมให้
ถูกไปพวกถูกไป
ไม่น่าส่งมาเป็นทุก
หอมใบแมงลักอ่ะ
ป้ามั่งป้ามั่งป้ามั่ง
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
ไอ้ปลาหนูมั่งปลาหนูชิม อร่อยอร่อยปลาหนูอร่อยจริง
แล้วป่าหวานอร่อยไหม
ปากเฮียแล้วสวยขนาดนี้
อาหารโบราณอร่อยมาก
อร่อยอร่อยมันหอมใบแมงลักลุงเอ้ยป้า
เออ เออเออเออเนี่ย
หอมใบแมงลักอ่ะ
เออเนี่ยอร่อยเนี่ย
ไอชิมเลย อร่อยจริง
สุรินทร์ ลงรักอยู่ที่บ้านเยี่ยมดอน
นี่
เฮ้ย
แหมทันส
อร่อยจริงอร่อยจริง
ทันสมัยซะด้วย
อ่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขออนุญาตนะขอยังไง
เออเออปุ๊กปุ๊กแก้วแก้วของปุ๊กแก้วของปุ๊ก
อร่อยอร่อย เมื่อกี้แหวะบันใครอะปุ๊ก
แก้ว
จานเนี้ย
หามมีอยู่กันไหมหาม
ร้อยห้าสิบ
ไป
เบ้ยไม่รู้เอาตรงไหน
ไป